เราจะชื่ออะไรดี
เอาชื่อชื่อใหม่เลยครับ
แต่ตอนนี้ถูกดำเนินคดีอยู่ไหมปีห้าสาม
ห้าสามสู้คดีอยู่ครับจบคดี
แต่เราถูกดำเนินคดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหม แล้วเราทำบัตรเหรอ
ไม่ครับบัตรนี่บัตรบัตรของจริงครับ
ก็เข้าใจไง
ครับผม
ระหว่างนั้นเรายังยังไม่ติดคุก
ยังครับ
แล้วไปติดคุกเดือนปีไหน
มันสู้คดีอยู่ปีห้าสาม
แล้วศาลศาลลงโทษปีไหนอ่ะ
ปีห้าสาม
ก็ถูกดำเนินคดี
จบแล้วครับคดีจบ
ถูกดำเนินคดีออกแล้ว นะถูกออกแล้วแล้วก็เอาบัตร เอาบัตรปัจจุบันอันนี้ก็ทำก็ลงโทษปีห้าสามนั่นเอง
ครับผมเราสู้คดี
แล้วทำไมเขาเราไม่คืนบัตรอ่ะปกติมันต้องคืนบัตรอ่ะถูกออกแล้วมันต้องคืนบัตร ทำไมไม่คืนบัตรอ่ะอ้างไง
เขาไม่ได้ไม่ได้ขอคืนนะเจ้าที่ไม่ได้ขอคืน
ก็เลยถือโอกาสเอาไปใช้ต่อ
ไม่ได้ครับผมก็ไว้ตลอดนะครับไว้
นะเพราะบัตรเนี่ยเราทำเมื่อปีห้าสามหมดอายุปีห้าเก้าเนี่ย
ครับผม
ก็เลยไปหลอกชาวบ้านเขาเยอะแยะ
ผมไม่ได้หลอกครับ
เอาไม่หลอกได้ไงอ่ะเนี่ยเรามีสมุดเนี่ย
อ่า
นะสมุดชื่อ ร้านต่างๆที่ไปเก็บตังค์เขา
ครับผม ไม่ได้เก็บตังค์ครับ
ก็เขาจะไปตามร้าน ร้านอะไรร้าน ซีดีและลิขสิทธิ์
ไม่ได้ไปครับไอ้ตรงนี้ไอ้
แล้วก็ร้านที่มีการ คนต่างด้าวทำงาน
อืม
แล้วก็ไปแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานทั้งที่ตัวเองเนี่ยออกจากตำรวจไปแล้ว นะ
แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานที่ไหนอะคะ
ทำงานเนี่ยทำงานตำรวจ ก็บัตรเขายังอยู่ไง
ตำรวจ
แต่จริงๆเขาออกจากราชการไปแล้วเขาถูกถูกดำเนินคดี
ข้อหาอะไรคะข้อหาที่ถูกดำเนินคดี
ก็หา
เกี่ยวกับไอ้เรื่องพรบเพศครับความเกี่ยวกับเพศเรื่องความ
คะ
อาจารย์ ข่มขืนด้วยเปล่า
ไม่ครับเพศครับเกี่ยวกับเพศ
ขับเพศคือก็ถ้าความผิดเกี่ยวกับเพศก็ข่มขืนอนาจาร
ครับผม
ยังมีสองอันเนี่ย
คือ ถูกให้ออกจากราชการเมื่อปีห้าสามถูกไหมคะ
ใช่ไหม ติดคุกเมื่อปีห้าสามก็ติดคุกก็ต้องถูกออก
ใช่ครับ
ติดคุก
ราชการ